สนับสนุนโดย บริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัด อยากจะมีรถขับหรือจะรับเงินสดกลับบ้าน ต้องลิสซิ่งกสิกรไทย ฟิล์มกรองแสงไฮคูลอยากให้คุณใช้ฟิล์มคุณภาพดี คุ้มและทนที่สุดไฮคูลเย็น คุ้ม ทน ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท 62 ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณ ที่เปิดมากว่า 50 ปี เลคอนโปรดักต์คาร์แอ c เซสซอรี่ผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ชุดแต่งโครเมียมรถยนต์ Max Air คิดถึงปั๊มลม คิดถึง Max Air ปั๊มลมคุณภาพสูง ราคาประหยัด พร้อมบริการที่คุณประทับใจ The Perfect Design Furniture ศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์ และของแต่งบ้านสำหรับคนมีสไตล์อย่างคุณ สนใจสินค้าคลิกไปดูได้ www.iloveperfectdesign.com กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของ Car-ractor คนมีสไตล์ครับ การพูดคุยของเราในช่วงนี้ครับ สนับสนุนโดย Max Air คิดถึงปั๊มลม คิดถึง Max Air ปั๊มลมคุณภาพสูง ราคาประหยัด พร้อมบริการที่คุณประทับใจ The Perfect Design Furniture ศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์ และของแต่งบ้านสำหรับคนมีสไตล์อย่างคุณ สนใจสินค้าคลิกไปดูได้ www.iloveperfectdesign.com ชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพรเครื่องดื่มสมุนไพรที่เฮียซงเล่งหงอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมที่รักสุขภาพหาซื้อดื่มกันครับ หาซื้อได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทยแม็กแวลูโกลเด้นเพสและซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่านทั่วประเทศไทย ช่วงนี้เรากลับมาพูดคุยกับ The Yhong เครื่องบินสเกลกันต่อครับ คุณหยองครับ
ครับ
ช่วงนี้ขออนุญาตนะครับ
ครับผม
คุณเนี่ยเอาเครื่องบินสเกลของคุณเนี่ย
ครับ
มาอยู่ด้านข้างนี่นะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมก็จะได้เห็นอย่างที่ผมเห็นแล้วครับ มีอยู่2สิ่งที่เขานำมาในวันนี้ก็คือเครื่องบิน1ลำแล้วก็ด้านข้างผมเป็นรถเขาเรียกว่า Land Rover
Land Rover
ทั้งสองสิ่งนี้ที่เขานำมาเขาเรียกว่า สิ่งประดิษฐ์
ถูกต้องครับผม
ไม่ได้เรียกว่าเป็นเครื่องบินหรือรถยนต์
ครับ
เป็นสิ่งประดิษฐ์ของเขาทุกอย่างที่เขาสร้างขึ้นมาเขาเรียกว่าสิ่งประดิษฐ์นะครับ
ครับ
เรามาพูดถึงความละเอียดกันดีกว่า
ครับ
อย่างเครื่องบินลำนี้ที่เอามาโชว์เนี่ยนะครับเป็นเครื่องบินรุ่นอะไรครับ
ครับ อันนี้เป็นเครื่องบินของประเทศฝรั่งเศส
ครับ
มีใช้ในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเขาเรียกว่าเนียปอร์ต11
ครับ ครับผม
ครับผมเป็นเครื่องบินรบที่เอาไว้ ภาษาฝรั่งเรียกว่า dogfight ก็คือสุนัขกัดกัน
ครับ
ก็คือไล่ยิงกัน
ครับ
เนื่องจากว่าในสมัยนั้นเนี่ย การครองอากาศในพื้นที่เนี่ยมีความสำคัญ
ครับ ครับผม
ก็เลยเป็นเครื่องบินที่ ใช้การรบในลักษณะรบ เพื่อครองอากาศโดยเฉพาะ
ครับแต่ดูจากในสเกลที่คุณทำเนี่ย
ครับ
ทุกอย่างนี่เหมือนกับต้นแบบจริงเลย
ย่อลงมาจากต้นแบบเครื่องบินจริง
แต่สเกลเดียวกัน
สเกลเดียวกัน
เราจะเห็นได้ว่ามี ผมถามคุณหยองไปว่าเครื่องบินลำนี้เนี่ยมีทุกอย่างเหมือนจริงเลยใช่ไหมเขาบอกว่าเหมือนจริงยันขนาดที่เรียกว่า ในอดีตเนี่ยเครื่องบินประเภทนี้เนี่ยสร้างขึ้นมาด้วยผ้า
ใช่ครับผม
และลำนี้ก็มีส่วนของผ้า
ผ้าจริงๆ
จริงๆด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
มีปืน
ปืนก็เป็นปืนที่ย่อลงมาจากปืนจริงที่อยู่บนเครื่องบิน
นั่น
เพียงแต่ของผมยิงไม่ได้
<laughs> แต่การขับไม่ว่าจะเป็นการเหยียบหรืออะไรการบังคับการขึ้น
<laughs> ครับผม
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาทุกอย่างคือเหมือนจริงหมด
พื้นที่ ถูกต้องครับพื้นที่บังคับควบคุมต่างๆก็คือย่อมาจากของจริง
และเห็นบอกว่าผมเห็นสิ่งหนึ่งก็คือเครื่องบินรุ่นนี้และลำนี้ที่มีอยู่จริงเนี่ย
ครับ
จะต้องมีรูปเพ้นท์ของอินเดียแดง
ใช่ครับผม
คุณก็ย่อส่วน
ย่อลงมา
แล้วก็เขียนให้มีรูปอินเดียแดงเหมือนกับ
ใช่ครับ
ของจริงเลย
ใช่ครับผม
โอ้โห
เป็นสัญลักษณ์ของฝูงเขาครับเฮียสง
เป็นฝูงของเขาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
แต่มีอย่างหนึ่งที่มีลำเดียวในโลกสำหรับลำนี้ก็คือมีลายเซ็นของเดอะ Yhong
เดยอง ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เราเห็นบอกว่า เจ้าของของเครื่องบินลำนี้ที่วันนี้คุณนำมาโชว์เนี่ยเขาไม่คุณทุกวันนี้คุณไม่ได้เป็นเจ้าของแล้ว
ครับ ผมไม่ได้เป็นเจ้าของแล้ว
คนที่เป็นเจ้าของเครื่องบินลำนี้ก็เป็น
นักบินจริงๆครับ
นักบินจริงๆด้วยนะครับ โอ้ต้องขอบคุณด้วยที่อุตส่าห์นำมาโชว์ให้
ครับ ครับ
ได้เห็นกันนะครับเราจะได้เห็นว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเรียกว่าความละเอียดเนี่ยทุกอย่าง
ครับผม
คนถึงหลงไหลแล้วก็เชื่อมั่นในฝีมือ
ครับผม
ของเดยอง
ครับ
นะครับก็ท่านผู้ชมก็ลองดูตามกันไปว่าเป็นยังไงบ้างแต่สำหรับผมผมมองดูแล้ว
ครับ
เมื่อสักครู่หยิบมาดูใกล้ๆแล้วถือว่า สุดยอด
ครับ
แน่มาก
ครับผม
อีกหนึ่งอย่างที่เขานำสิ่งประดิษฐ์ของเขามาโชว์ในวันนี้มีคันเดียวในโลก
ครับผม
คันนี้คุณทำขึ้นมาวิธีการทำก่อนทำยังไงครับ
คันนี้ผมใช้วิธีขึ้นรูปด้วยโลหะแผ่นที่เป็นโลหะทองเหลือง ก็คือแผ่นทองเหลืองที่มีขายอยู่ทั่วไป นำมาตีตัดแล้วก็ขึ้นรูปแล้วก็บัดกรี
ครับ
คือ เรียกว่าคล้ายๆการปั๊ม รถจริงๆนะครับเฮียสงประมาณนั้น
ขนาดนั้นเลยนะ
แล้วก็ชิ้นส่วนการตัดการอะไรเราก็ต้องใช้คณิตศาสตร์ในการคิดคูณวัดให้มันพอดีพับมาแล้วเจอกันพอดีบัดกรีแล้วรูปร่างรูปทรงออกมาเหมือน
จะเห็นได้ว่าแม้แต่รูน็อต
ครับผม ก็เหมือนจริง
ก็เหมือนจริง
ใช่ครับผม
บานพับก็เหมือนจริง
บานพับเหมือนจริงครับผม
พวงมาลัยทุกอย่างเหมือนจริงหมุนได้จริงๆมีเกียร์ด้วย
หมุนได้จริงๆ ครับผม ครับ มีเกียร์ฮะแต่ว่าชุดเกียร์กับชุดเพลาขับอันนี้เราจำเป็นต้องใช้เครื่อง CNC ในการสร้าง
อ่าฮะ
แล้วก็บางชิ้นเราต้องซื้อ
ครับ
ทางฝรั่งเข้ามาครับผม
ที่สำคัญรถคันนี้ก็วิ่งได้
วิ่งได้จริงๆบังคับจริงๆใช่ครับผม
บังคับได้จริงๆ เขาบอกว่าใช้เวลาสร้างนานไหม
ตัวนี้ใช้เวลาประมาณ2เดือนถึง3เดือนครับผม
2-3 เดือนคุณทำได้ขนาดนี้
ครับผม
โอ้โหผมบอกได้เลยนะท่านผู้ชมถ้าหากว่าท่านผู้ชมเนี่ยเป็นคนหนึ่งซึ่ง หลงไหลนะ
ครับ
หรือชอบสะสม
ครับ
จริงๆไม่ต้องไปวิ่งก็ได้แค่เก็บงานของคุณหยองเนี่ยไปสะสมไว้นะ
<laughs> ครับผม ครับ
เป็นสิ่งเดียว สิ่งประดิษฐ์เดียวที่มีหนึ่งเดียว
ครับผม
ในโลกถูกต้องไหม
ครับผมครับเพราะว่าส่วนใหญ่อย่างยกตัวอย่างเครื่องบินลำนี้เนี่ยลูกค้าที่สั่งก็สั่งไปเพื่อไปเก็บสะสม
ครับ
ครับผม
ไปเก็บสะสมนะครับ
ครับผม
ก็เชื่อแล้วล่ะคุณหยองว่าคุณเนี่ยเป็น เดอะหยองเลยอ่ะที่เขาให้สมญานามคุณนี่คือสุดยอดมากๆเลย
ครับผม ครับ
ทีนี้พอเรามาพูดถึงเรื่องของ การมีชื่อเสียงของคุณก่อนดีกว่า
ครับ
เห็นบอกว่ามีครั้งหนึ่งซึ่งคุณเนี่ย ผลิต ของสิ่งหนึ่งสิ่งประดิษฐ์สิ่งหนึ่ง
ครับ
ขึ้นไปประกวดเป็นเครื่องบินบังคับหรืออะไรต่างๆที่เขาประกวดกันนะแต่คุณนะดันทำเครื่องบินที่มันไม่ใช่เป็นเครื่องบิน
ครับ ครับ
แล้วได้รางวัลชนะเลิศด้วยเครื่องบินลำนั้นลักษณะท่าทางเป็นยังไงครับ
ครับ เฮียซงลองนึกภาพดูว่ามันเป็นเครื่องบินแต่ว่าหน้าตามันคือเหมือนที่เฮียซงเห็นตามสำเพ็ง
ครับ
รถตุ๊กๆครับ
รถตุ๊กตุ๊กรถสำล้อเครื่องบ้านเราเนี่ยนะ
ใช่ครับผม
เอ้าแล้วมันจะบินได้ยังไงครับ
คือ ผมก็เติมความรู้ทางด้านอากาศพลศาสตร์ ลงไป
ครับ
เช่นใช้พื้นมันแทนปีกใช้หลังคาของมันเพื่อรับอากาศแทนปีกมันก็เลย มีการทรงตัวในอากาศได้แล้วก็บินได้แต่ว่าการออกแบบการทดลองการทำตรงนี้ต่างหากที่ทำให้เราต้องมานั่งคิดแล้วก็หาวิธี
โอ้ครับ อืม
ทำให้มันบินให้ได้
และในที่สุดไอ้สามล้อบ้านเราเนี่ยตุ๊กตุ๊กบ้านเราคุณก็สร้างยนต์บินได้จริงๆก็เรียกว่า
บินได้จริงๆ ครับผม
สิ่งประดิษฐ์อันนี้ก็คือได้รับรางวัลเลย
รับรางวัลที่หนึ่งในประเภทเครื่องบิน แปลกแล้วก็เป็นงานก็เรียกว่างานทอยงานของเล่นที่จัดขึ้นในเมืองไทย
อืม
ครับผม
สุดยอดเลยคุณ
ครับ
Yhong และทีมงานผมไปสืบทราบมาอีกว่า
ครับ
คุณเนี่ยไม่ใช่มีชื่อเสียงเฉพาะในประเทศไทยนะ
ครับ
เวลาการประกวดลักษณะของเครื่องบินที่เป็นสเกลเนี่ย
ครับ
ในสิงคโปร์มีอยู่ครั้งหนึ่งซึ่งเขาบอกว่าคุณเนี่ยส่งผลงานของคุณเนี่ย
ครับ
เข้าไปประกวดที่สิงคโปร์
ครับผม
ชื่อเสียงคุณเนี่ยโด่งดังไปถึงต่างประเทศเลย
ครับ
เขาบอกว่าคุณไปประกวดที่สิงคโปร์ ในวันนั้นเกิดอะไรขึ้นกับการประกวดในวันนั้นครับ
ทางสิงคโปร์เนี่ยอาจจะเขาเคยมาเล่นเครื่องบินที่ภูเก็ตหรือที่กรุงเทพบ่อย
ครับ
เขาก็เลยได้เคยติดตามนิตยสารแล้วก็เคยดูเว็บไซต์ที่มีชื่อเสียงของผมอยู่เขาก็เลยรู้จักผมเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
ครับผม
นี้วันนั้นเนี่ย ด้วยทุนของพี่คนหนึ่ง
ครับ
พวกผมก็จัดทีมกันขึ้นมาเพื่อเอาเครื่องบินลำหนึ่งของผมที่ทำแล้วได้รางวัลที่หนึ่งในเมืองไทยไปแล้ว
ครับ
แล้วก็ส่งไปเพื่อจะไปประกวดที่สิงคโปร์
ครับผม
วันนั้นพอยกไปถึงแล้วก็เปิดกล่องออกตอนแรกคนสิงคโปร์ก็ยังไม่เห็นว่ามันเป็นรุ่นไหนแต่เขาเห็นผมนี่เขารู้จักผมละ
ครับ ครับ
ปรากฏว่าพอเปิดกล่องออกมาเขาก็บอกว่า you take trophy go home
<laughs>
คือเขาไม่อยากแข่งด้วย
ไม่อยากแข่งด้วย
ใช่ครับผม
คุณเอารางวัลกลับบ้านไปเลย
ใช่ครับ
โอ้โหนี่คือความ
เขาไม่อยากแข่งด้วย
จริงๆแล้วเราฐานะที่เราเป็นคนไทยนะ
ใช่ครับ
ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็คงคิดเหมือนผมว่า
ครับ
คนไทยเราเนี่ยมีความสามารถ
ครับ
มากๆเลยนะเทียบกับคนในระดับโลกได้
ครับ
เพียงแต่บางครั้ง คนไทยที่เก่งไม่ค่อยได้มีโอกาสแสดง
ขาดโอกาส
ตัว
ใช่ครับ
แล้วก็ ผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองบ้านเราหรือแม้แต่บริษัทห้างร้านต่างๆเนี่ย
ครับ
อาจจะไม่ได้นำเอาเรื่องของเงินทองหรือเงินทางด้านการประชาสัมพันธ์เนี่ย
ครับ
มาทุ่มกับสิ่งที่พวกคุณทำไง
มาสนับสนุน ครับ
ผมว่าโอ้โหสิ่งที่พวกคุณทำเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นหน้าตา
ของประเทศ
แล้วก็ชื่อเสียงของประเทศได้
ครับผมขอยกตัวอย่างนิดนึงนะครับเฮียสงอย่างกลับไปที่ประเทศสิงคโปร์ตอนที่ไปประกวด
ครับ ครับ
ผมได้เห็นโอกาสอย่างหนึ่งก็คือว่า เจ้าหน้าที่ทางการของสิงคโปร์ที่เข้ามาเป็นประธานพิธีเปิด
ครับ
เป็นอดีตรัฐมนตรีกลาโหมของเขา
อืมครับ
ครับผมเขาให้ความสนใจกับเครื่องบินตัวนั้นของผมเนี่ย ซักถามอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง
อือหือ
คือเขาสนใจมาก
ครับ
แล้วเขาก็เหมือนทักซักถามแล้วก็เหมือนจะพยายามจะให้โอกาสของเราในการพูดในการอะไร
ครับ
ซึ่งต่างกับประเทศเรา
ต่างกันมากเลย
ต่างกันมากต่างกันมาก
ประเทศเราก็ผู้ใหญ่อาจจะมาดู
อาจจะดูแต่ว่า
ดูเสร็จแล้ว
เฉยๆ
แล้วก็ไป
ผมเคยเจอจริงๆเคยเจอจริงแล้วก็เฉย
อ่า นั่นคือความสนใจ
ความสนใจ ในการสร้างโอกาสให้กับมูลค่าเพิ่มของมัน
ใช่คือจริงๆ
ใช่ครับ
คนที่เป็นอัจฉริยะนี่มีเยอะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะก็ถือว่าแต่ทุกวันนี้เนี่ยนะครับการซึ่งทำให้โลกเว็บไซต์หรือ Facebook ต่างๆหรือเรื่องราวของโลกไซเบอร์ต่างๆมันก็ทำให้คนเนี่ย
ครับผม ครับ
follow คุณเยอะขึ้น
ครับ
ถูกต้องไหมฮะ
ก็สร้างโอกาสให้เขาได้เข้ามาเจอมาพบเห็นมากขึ้น
อ่า
ครับผม
และอีกอย่างหนึ่งก็คือมีโอกาสได้สัมผัสพูดคุยกับตัวจริง
ตัวจริง
และก็อัจฉริยะทางด้านแต่ละประเภทของแต่ละคนได้มากขึ้น
ครับผม
อันนี้ถือว่าดี
ดีครับ
คุณหยองครับเราได้รางวัลมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็เรียกว่าถือว่าพิสูจน์ฝีมือแล้วล่ะ
ครับผม ครับ ครับ
เดี๋ยวเราช่วงหน้าจะขออนุญาตมาพูดคุยว่าไอ้เครื่องบินลำนั้นเนี่ยมันพิเศษยังไง
ครับ
ทำไมเปิดกล่องมาเขาบอกว่า you got a trophy go home เลยเนี่ยนะ
ครับ
ทำยังไงเอาไปเลยเขายอมแพ้เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยถึงความละเอียดของเครื่องบินลำนั้นกัน
ครับผม ครับ
นะครับพักสักครู่ครับผม
ครับ